ເປັນຫຍັງກູເຮັດງານຊ່ອຍໝູ່?
สวัสดีนักเรียนทุกคนเงียบๆก่อน ในเมื่อคาบนี้เป็นคาบเรียนสุดท้ายแล้วครูก็จะให้งานพวกเธอทุกคนไปทำนะ ไหนมีใครอยากเป็นหัวหน้ากลุ่มไหม
ผมครับผมเอง
โอเคครูให้ไปเป็นหัวหน้ากลุ่มนะ มีใครขาดไหม ถ้าไม่มีครูให้ไปเป็นหัวหน้ากลุ่มนะ ใครมีอะไรอยากปรึกษาปรึกษาไปได้เลย โอเคนะ งั้นครูไปละ
เรามาประชุมกลุ่มกัน จะทำไงยังไงมา มาที่ ที่เราจะทำเนี่ยจะเอากันยังไง หรือจะเอาแบบไหน จะทำกันยังไง
เออเขาว่าเอาเป็นแนวแบบ สอนใจดีไหม
เข้ารักใสๆดีกว่า
เขาว่าแบบไม่น่า work นะเอาเป็นแนวสอนใจดีกว่าสอนใจ
รักใสๆดีกว่า แฟร์ๆเลยกับทุกคน
เออเขาว่าสอนใจดีกว่า
รักใสๆดีกว่า
สอนใจ
รักใสๆสอนใจอะไรดีกว่า
สอนใจ
รำคาญเถียงกันดี
ใจเย็นๆครับๆขอโทษใจเย็น
ใจเย็น
เออทีหลังก็อย่าหาเถียงกันอีก
ใจเย็น
เข้าเรื่องกันต่อ งั้นก็เอาผสมกันเลยละกัน
เฮ้ยเอาแบบนี้ไหมเอาที่มันง่ายๆทำอะไรไม่ยุ่งยากให้มันง่ายต่อการทำของเรา
ก็ใช้ได้
คิดว่าไง
ดี ได้อยู่ ส่วนบทบาทหน้าที่ก็เดี๋ยวเขาเป็นตัวประกอบหมายเลขหนึ่งนะแล้วเองล่ะ
งั้นเขาเป็นตัวประกอบหมายเลข2แล้วกัน
เออแล้วเองล่ะ
เขาเป็นตัวร้ายแล้วกัน
โอเคแล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นเจ๊เนาะ ส่วนเพจก็เป็นนาย
เฮ้ยไม่เอา
เอาเถอะนะ
ไม่เอาบทมันเยอะไม่เอา
เอาเถอะนะ
ไม่เอาเว้ย เฮ้ยมันอย่าเซาซีลำบากลูกไปแล้ว
เฮ้ยไป ไป
เอ้าแล้วตกลงใครเป็นพระเอก
เออ ก็นั่นแหละ
อ้าวแล้วมันไปไหน
เออมันไปแล้วมันเทแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยดิ
เป็นหยังกูเฮ็ดงานซอยหมู่
ทำไม
มึงเป็นหัวหน้า
แล้วไงอ่ะ
มึงเป็นตัวเอก
ไม่เว้ย
เฮ้ยใจเย็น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 
เออไอ้เอ้ย
ครูให้พวกเธอไปทำงานกันทำไมพวกเธอไปตีกันแล้วได้แผลมาแบบนี้ เดี๋ยวครูให้พวกเธอติดรอกันทั้งหมดทั้งห้องเลยนี่ ครูให้เวลาพวกเธออีก2 วัน ถ้าพวกเธอยังทำงานกันไม่เสร็จครูจะให้พวกเธอติดรอกันจริงๆแน่คราวนี้เข้าใจไหม
สุดท้ายก็ต้องมาทำคนเดียวอยู่ดีอ่ะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โยและนี่คือสิ่งเด็กวัดแข็งแรงเหมือนเรือเด็กงัดเอาทางใจปัด
กดแม่ มึงอย่าเฮ็ดอีกกู
อะไร
มึง ไปยังมึงเฮ็ดงานอุ้ย
เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าอีปายมันโกรธมาก่อนเหรอวะ